เราไม่ใช่นะครับเล่าให้เพื่อนเจื้อนฟังเพราะว่ารู้ว่าเพื่อนเจื้อนเริ่มเริ่มอะไรครับเริ่มอะไรยอมรับรับรู้ได้ถึงความแปลกประหลาดชาติหมาเนี่ยชาติหมา ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ผมนะครับ ผมเป็นหมาที่เรียกว่าหมาเนี่ยตบตีมันมันก็วิ่งเข้าใส่ไม่ได้วิ่งกัดนะครับ นึกออกไหมครับ วันไหนกลับมาบ้านแล้วไม่พอใจมันก็เตะมันสักหนึ่งทีอยู่วันพรุ่งนี้มาเดี๋ยวมันก็มากระเดกหางให้ใหม่เนี่ยให้ผมเป็นแค่นี้พอเป็นหมาครับ เห่าให้ฟังสบายหูถึงเวลาก็มาเล่นด้วยสักหน่อยแล้วก็วางมันไว้หน้าบ้านให้ยุงมันกัดเล่นจบพออย่าสนับสนุนส่งเสริมเกินกว่านี้ครับโลกใบนี้มันจะน่าอยู่ใช่หรือไม่ อย่าลืมไม่ใช่น้อยใจไม่ใช่แคลงแคลงไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ให้รู้ว่าเออเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีมีอะไรผู้ที่รับได้หลังไมค์มาหนุนกระโดดข้ามไปหาสภาวะแล้ว ก็โอเคใช้ได้นะครับเพราะว่าผมเล่าอยู่โซนสภาพอยู่เพราะว่าเกรงว่าวัยเจื้อนเนี่ยวัยเจื้อนยังคงอะไรครับยังคงจะรู้เรื่องนี้ยากหน่อย ก็เลยให้รู้แต่สภาพ เสร็จปุ๊บบางคนบางท่านแหลมมาถึงสภาวะอันนี้ก็อนุโมทเน สาธุการแซ่ซองด้วยว่าเออยังไงก็จับรหัสได้ดีนะครับเวลาผมเล่า ฉะนั้นพิธีธรรมไม่มีเจตนาใดทั้งสิ้นอ้างเรื่องเดียวอ้างเอลมี่ลอ จะอิงอะไรอิงตัวเราคอรสอจบนอกนั้นไม่ไปไม่ไปก้าวล่วง บุพการีหรือไปอะไรอย่าพูดเรื่องอื่นไปดีที่สุดครับพูดเรื่องตัวเราครับอย่าพูดเรื่องนอกตัวไม่เอาครับเดี๋ยวมันอยู่ไม่นาน โอเคนะครับชัดเจนนะครับไปต่อ นะครับ จะจบแล้วจะจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแยกย้ายนะครับ ถ้าเยอะอย่างนี้ก็กดหน้าจอรัวๆไปสิจุกใช่ไหมชอบใช่ไหมชังใช่ไหมนั่นแหละกดหน้าจอรัวๆไปเสียเวลาพิมพ์ พี่พิมพ์ทำไมอ่ะเข้ารหัสจะทำไมครับไม่ต้องไปเข้ารหัส เราก้าวข้ามรหัส คำว่ารหัสคืออะไรโค้ดใช่ไหมครับเพื่อนเจื้อนเขียนมาหน่อยว่าอะไรนะ decode ผมอยากรู้ภาษาเพื่อนเจื้อนนะ dis คืออะไรอ่ะ มันมีภาษาสิบอย่างอ่ะมีติ่งมีไม่รู้เยอะต้องการรู้คำว่า dis สกินปอดเงี้ยผมเรียกสกินปอด อะไรต่างๆเนี่ยเขียนไว้ที่คอมเมนต์นะอย่าฟังให้ดีนะคอมเมนต์นะ ไปต่อครับเมื่อตัวเราเท่ากับแจ่วฮ้อนหนึ่งหม้อตามภาษาของแอลมี่ลอคือศาสตร์ศาสตร์บริสุทธิ์ฟิสิกส์บริสุทธิ์นะครับคือภูมิปกป้องของตัวเราถ้าวิทเยวิทเยยังตีกับธรรมชาติอยู่ครับ ธรรมชาติเขาเด่นหลักๆเขาจะเอาเรื่อง pH นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยละเอียดอีกทีเรื่อง pH นะครับคุณสมบัติของธาตุพื้นฐานของ pH นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อมานี้เขาตีกันอยู่ระหว่างอะไรครับไอ้นี่ก็ อะไรมีคำย่อด้วยนะครับวิทเยเขาก็มี P อ่ะตัว P ใช่ไหมครับ ตัว P ตัววิธรรมชาติเขามีตัว P เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างอะไรครับแย่งชิงพื้นที่เพื่อที่จะอะไรครับแสดงออกถึงความเป็น อะไรเอ่ย enlightenment น่ะ enlightenment น่ะของกันและกัน แต่ยุคยุคอะไรยุคใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของพลังงานแก้วห้อน มันเป็นเรื่องมนุษย์ครับต่อไปมนุษย์จะช่วยมนุษย์ครับไม่สามารถที่จะเอาวิทเยเพราะอะไรครับวิทเยทำลายสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติเหมือนกันธรรมชาติเข้าไม่ถึงธรรมเชษไม่รู้ธรรมชา ก็บันทึกอะไรครับบันทึกโบราณกาลนานมาแล้วก็รู้ตามธาตุพื้นฐานไม่รู้การเกิดธรรมชาติ ไม่งนนะ ไม่งนนะครับเมื่อไม่รู้การเกิดธรรมชาติทางฝั่งวิทเยมีอะไรครับมีมีอนาถครับกำกับ มีอนาถกำกับและมีวิชาอะไรครับวิชากั้นนะครับกั้นกั้นทุกอย่างครับ ไม่งนนะ แล้วนอกจากมีอะไรวิชากั้นมีอนาถมีอะไรครับ มีอะไร มีอะไรครับเออมีอะไรดี มีอะไรมีธนุครับ สามอย่างพอบูรณาการรวมกันออกมาเป็นอะไรครับมาเป็นลอครับเป็นไงครับ สามเท่ากับหนึ่งเอาหนึ่งเนี่ยครับไปอัดกระแทกธรรมชาติ ธรรมชาติมันก็ไม่โตสิครับในเมื่อธรรมชาติเนี่ยแหละครับมันจะช่วยมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อช่วยมนุษย์ไม่ได้มันก็อะไรครับหนีหายอะไรอ่ะ อยู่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 ถือกระเป๋าลงมาจากชั้นสองอ่ะใครรู้มั่งเรื่องนี้ ถือกระเป๋าลงมาจากชั้นสองเสร็จปุ๊บ เฮฮาปาร์ตี้เลยคุยกันดีมากเลย มีเปื้อกับไม่มีเปื้อสีดกับไม่สีดอ่ะ มีเปื้อปุ๊บแต่ไม่มีอากั้น พอไม่มีอากั้นเดินลงมาเอ่ออะไรอ่ะเสวนาผ่านอะไรผ่านหน้าจอ หัวเราะเริงล่าอยู่เลยอ่ะยังมียังมีอะไรอ่ะมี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 ภาษาที่โอ้โห จับ จับความรู้สึกเพื่อนมนุษย์ได้อ่ะ ว่าเฮ้ยยังยังดีอยู่เลยยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ ที่ไหนได้พอบอกว่ามีเปื้อไม่มีอากั้น ล็อกเลยครับเข้าอะไรเข้าเข้าเข้าฟ้า เข้าเข้าอะไรเข้าขาวเหลียงเหลืองเสียแดงอ่ะเจ็ดสีอ่ะเพชรเจ็ดสีมันในเจ็ดแสงอ่ะ เห็นไหมครับออกมาปุ๊บเป็นอะไรครับห่อเป็น กระแป๋งออกมานี่ต้องขออภัยนะครับสำหรับการพูดตรงนี้แต่ว่าถ้าเราไม่เราไม่อะไรครับเราไม่เราไม่มีใครมาทักท้วงไม่มีใครมา เอ่อบอกวัยรุ่นเพื่อนเจื้อนเนี่ยเพื่อนเจื้อนก็กลายเป็นซอมบี้ดิครับ เพื่อนเจ้าก็ไม่รู้ตัวเลยครับหรือไม่นะครับนี่คำคำถามไม่ใช่คำตอบนะครับไปทางนี้ไม่ใช่คำตอบอันนี้เห่าอย่างเดียวที่เป็นหมาศักยภาพท่านเป็นมโน ศักยภาพทางนี้เห่า นี่เวลากัดกัดกับหมาไม่กัดกับมนุษย์ กัดไม่ได้ครับไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสั่งไม่มีสอนไม่มีครูไม่มีตรรกะไม่มีเขาเราไม่มีเด็ดขาดชัดเจนเนาะไปต่อ เมื่อ วิทเยนะครับเป็นวิชากั้นกับเป็นธนุแล้วก็อนาถสามตัวรวมกันเป็นลอลอกินธรรมชาติครับเพราะธรรมชาติก็ไม่สามารถชี้ชัดเจาะจงไปในความเป็นมาตรฐานเขาได้เพราะอะไรเพราะตัวเองก็ไม่เด่นเป็นเลิศถึงการเกิดธรรมชาติ ถ้าตัวเองเนี่ยเป็นเลิศการเกิดธรรมชาติตรงนี้เป็นความหลากหลายสามร้อยสิบองศาแนวตั้งแนวราบจะต้องมีมนุษย์ที่มีศักยภาพเกินกว่าคนธรรมดาเช่นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งเมืองมีทั้งพลเมีย มีทั้งสามฤดู แต่ไม่เอาทั้งหมดเลยตัดตัวเองเข้าป่าไปเลย ผมพูดถึงใครพอจะรู้ไหมขอดูหน้าจอหน่อย เอาเข้าป่าไปเลย มีไหมใครพอรู้มั่งผมพูดถึงใครเอาเข้าป่าพอไปเข้าป่าเสร็จไปนั่งอยู่เจ็ดปี ไปนั่งอยู่เจ็ดปีอ้าวรู้เรื่องธรรมชาติเป็นธรรมเชธรรมชาซะนี่ ใครใครไม่รู้เนาะไม่รู้อ่ะไปต่ออ่ะไปต่ออ่ะก็คือมีเจ้าชายแล้วกันนะผมพูดบ่อยว่าเจ้าชายยุคของเจ้าชาย ยุคของเจ้าชายนะครับ เจ้าชายพูดถึงเรื่องของอะไรครับของการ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 ฟังให้ดีนะครับพ้นทุกข์ครับ พูดถึงการพ้นทุกข์ โอเคนะครับพูดถึงการดับทุกข์ทีนี้เราฟังงงสิครับอะไรวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรดับทุกข์ เพื่อนเจื้อนเข้าใจไปเลยครับพวกควาร์กครับพวกควอนตัมครับ โอเคไหมครับพลาสมานิวตริโน ออร่า เพื่อนเจื้อนไปทางนู้นเลยครับต้องเป็นฟิสิกส์ที่ impure เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์รู้เรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายพืชนะครับยังไม่สามารถรู้เรื่อง ของอะไรครับ สิ่งที่เล็กที่สุดอันก่อให้เกิดก่อนมาเกิดพืชเป็นยังไง พอเกิดสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเป็นยังไงเกิดอะไรครับเดียน นานหลวน เดียนนานอากาศก็ได้ แล้วก็แจ่วฮ้อนงงไหมเนี่ยผมพูดเรื่องอะไรเนี่ย งงไหม เจ้าชายรู้เรื่องนี้ครับ ลูกเจ้าเมืองครับ ถ้าครองถ้าครองอะไรครองความเป็นตัวของทางโลกธาตุ ธาตุของโลก จะได้เป็นเจ้าแห่งทวีปใช่ไหมนี่ตำราว่าผมไม่ได้ว่านะ แต่ถ้าไม่สนโลกธาตุในรูปแบบของทางโลกเข้าสู่ธรรมเชษและธรรมชา ก็จะครองสิ่งที่ไม่มีทั้งหมด เออ คำว่าไม่มีอะไรไม่มีสิ่งใดๆจะเสมอเหมือนความไม่มี ไม่งนนะผมเนี่ยอย่าเก็ตเด็ดขาดอย่าเข้าใจอย่ารู้ อย่าอยากรู้อย่าเก็ตอย่าเข้าใจ สดับอย่างเดียว เอาฮาเอากาวไปรอพอกันให้ได้ไปด้วยกัน เราต้องกาวด้วยกันต้องเพี้ยนด้วยกัน ไม่เอามาสอนไม่เอาตำราไม่เอาเขาเล่าว่าไม่เอาใครเนี่ยเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยให้อยู่แค่นี้เกาะเสียงผมภาพดูตาเอาตาดูผมใช่ไหมครับดูพิธีธรรมเอาเอาหูเกาะเสียงผมอย่างเดียวอย่ายืนเข้ามาเกี่ยว ไปด้วยกัน อย่าเอาอย่างอื่นนอกตัวเราณตรงนี้ถือเป็นอะไรครับสถิตสิงกันไปเลยครับ สิงกันมาหน้าจอในจอแล้วก็พ่นออกมาผ่าน